ปรบมือเป็นเกียรติให้กับผู้รับเอกสารสิทธิ์ด้วยครับ และขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดร และขอเรียนเชิญครับหัวหน้าส่วนราชการหนี้ศูนย์กับบิ๊กซีครับผู้แทนหนี้ศูนย์นะครับ ครับ คาดการณ์พินวันนี้แดด เย็นสบาย ผู้แทน วันนี้ก็เพื่อเป็นการคืนความเราจะเก็บภาพนี้นะครับไปไว้เราได้คืนความสุขให้กับประชาชน วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับวันที่18ก็จะมีการประชาชน ดูสินค้านะครับหลากหลายที่2ใบ ใบสีที่เตรียมไว้นะครับ ฟองของท่านสีฟ้าไป วันนี้ของนักท่องเที่ยวที่นะครับเราจะมีอาหารกลางวันแจกไป
มาแก้วมังกรนะครับมังกรไม่ต้องย่านว่าจะเป็นไปที่นะครับอันนี้แก้วมังกรนั้นเป็นหายได้หลายที่เอาปูตรงไหนนะครับพื้นดินเขามีพิษมันก็นะฮะคนนะครับ กลุ่มมะพร้าวหลังบ้านนะครับไปจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับแผงละ85 บาทนะครับแผงละโอ้ยเป็นเห็ดไปงาม นะครับเอาละจากไทยแล้ว นะครับข่าวสารครับ2 ปีแล้วผมออกผมน้ำวันนั้นนะครับเพราะว่าเพิ่งจะไปตกแต่งบ้านนะครับโม่บายแต่งประตูหน้าต่างบ้านเขาบ้านนะครับ สาก่อนนะครับ ไหบ้านเสี่ยงสมัยตะกี้เกลืออย่างครับเกลือที่นะครับ อันต่อมากอะผักผลไม้ผักร่มเขียวเพิ่นเปิดตลาดเจ้าแรกเพิ่นเอาอันศูนย์วิทยาวัดหดต้นไม้หดผักกันง่าสิไหม ว่าเจ้าได้ยังแน่คอยได้ยังแน่นะครับ กินเอากินน้ำแล้ว มีเพลงหญิงลี่ฟังครับนะครับสิบเอกหญิงนะครับบอกครับใส่ชุดหญิงลี่นะครับทุกคนแสดงทุกอำเภอทุกตำบลทุกบ้านนะครับ